ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพามาเก็บใบหมี่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหารังแคนะครับรังแคเยอะๆเลยนะครับอาการคันหนังศีรษะเป็นเชื้อรานะครับมีแผลในหนังศีรษะแล้วก็เป็นเหาเป็นเห็บนะครับผมขาดหลุดร่วงง่ายผมไม่เงางามไม่ดกดำวันนี้แก้ปัญหาทั้งหนังศีรษะทั้งเส้นผมเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บใบหมี่นะครับแล้วก็จะพาไปทำสูตรผมเงางามดกดำหนังศีรษะสวยงามไม่เป็นรังแคไม่เป็นเชื้อราไม่มีอาการคันนะครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พามาดูต้นที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับพอดีไปต้นที่สวยๆที่เคยเก็บนะครับเจ้าของนาเขาอยู่เนาะเกรงใจเขานิดนึงก็เลยไม่ได้เก็บนะครับก็วันนี้พามาเก็บต้นนี้นะครับใบหมี่ของเรานี่นะครับลักษณะใบหมี่เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะใบหมี่หรือว่าหมีเหม็นนะครับเรียกได้สองชื่อนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราก็จะเห็นลูกของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูออกลูกแล้วนะครับบางที่ก็ยังเป็นดอกอยู่บางที่ก็เป็นลูกแล้วนะครับผมนี่นะครับใบหมี่หรือว่าหมีเหม็นของเรานะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บเฉพาะใบนะครับเอาไปทำสูตรแก้หนังศีรษะคันแล้วก็แก้รังแคแก้แผลหนังศีรษะแก้อาการคันต่างๆนะครับแล้วก็บำรุงเส้นผมด้วยนะครับผมส่วนสรรพคุณอื่นๆก็ลำต้นของเขานะครับสามารถเอาไปต้มหรือว่าไปดองเหล้าก็ได้นะครับเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับแต่วันนี้เราจะเน้นไปที่ไปทำเป็นแชมพูธรรมชาตินะครับสูตร สองร้อย สามร้อย ปี ห้าร้อย ปีนะครับของสาวๆชาวอีสานนะเพราะว่าใบหมี่ทางภาคอีสานจะเยอะนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ต้นเล็กๆของเขานะครับคุณผู้ชมโอ้นี่ไงนี่ไงนี่นะครับลูกของเขาเต็มเลย นี่นะครับใบหมี่ทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ลูกใบหมี่ทั้งนั้นเลยมามาเก็บกันครับดูลักษณะหลังใบหน้าใบจะเป็นอีกสีหนึ่งแล้วครับหลังใบก็จะมีเป็นความเป็นสีเงินเงินนิดนึงนะครับผมถ้าดูแค่ใบสังเกตไม่ได้ให้ฉีกใบนะครับแล้วก็ดมดูกลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมกลิ่นจะหอมกลิ่นเหมือนเบอร์กามอตนะกลิ่นคล้ายๆเบอร์กามอตนะครับ นี่นะครับผมอาเก็บได้เลยอันนี้ลูกของเขานะครับเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเก็บนะครับเก็บเอาเฉพาะใบ เนี่ยต้นข้างในก็ใช่นะครับ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บเอาใบสักหน่อยนะครับแล้วเราก็ไปทำสูตรแชมพูสูตรหมักผมกันที่บ้านนะครับ ตรงนี้ใบใหญ่มากคุณผู้ชม บางต้นใบไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่คือใบใหญ่มากเลย ดูนะครับมีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าใครผมยาวนะครับก็ให้ใช้สักประมาณยี่สิบใบนะครับแต่ถ้าผมสั้นผมไม่ยาวมากก็สักประมาณสิบใบก็พอนะครับต่อน้ำซาวข้าวประมาณสองลิตรนะครับหรือว่าลิตรครึ่งก็ได้อันนี้ผมไม่ยาวมากก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ผู้หญิงสมัยก่อนเขาจะใช้สูตรนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้เลยนะสูตรใบหมี่หรือว่าใบหมี่เหม็นนี่นะครับใช้สูตรนี้เลยไม่ต้องใช้สูตรอื่นนะครับสูตรนี้สำหรับเส้นผมโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ หลังจากที่เราไปเก็บใบหมี่มานะครับก็วันนี้มาถึงที่บริษัทมาถึงที่บ้านแล้วนะครับก็เป็นกรรมวิธีต่อไปนะครับสำหรับคนที่เป็นรังแค เชื้อราคันหนังศีรษะหนังศีรษะเป็นแผลผมไม่แข็งแรงผมขาดหลุดร่วงนะครับแล้วก็ผมไม่เงางามไม่ดกดำวันนี้แก้ปัญหาทั้งเส้นผมทั้งหนังศีรษะมาดูกันเลยนะครับว่าสูตรเราที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับใบหมี่นะครับผมใบหมี่ที่เราไปเก็บมาเก็บมาเสร็จแล้วมาทำความสะอาดก่อนนะครับล้างให้สะอาดก่อนก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคนผมสั้นให้ใช้สักประมาณสิบใบถ้าคนผมยาวประมาณยี่สิบใบนะครับถ้าใบใหญ่หน่อยก็ลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่งแต่นี่ใบใหญ่มากนะครับเท่ากันกับหน้าเลย ไม่คิดว่าจะเจอใบใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับให้เตรียมหนึ่งลิตรหรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ได้ถ้าเกิดว่าผมใครยาวก็เตรียม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแต่วันนี้ผมเตรียมมาแค่ลิตรเดียวเนาะก็จะใช้ใส่ผมตัวเองนะครับอ่ะน้ำซาวข้าวซาวข้าวเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้นะครับเอาข้าวตัวไหนก็ได้เพราะว่าดีต่อเส้นผมหมดนะครับผมเพราะว่าน้ำซาวข้าวตัวนี้ถึงเราไม่ใส่สมุนไพรเข้าไปแต่เขาก็ยังช่วยบำรุงเส้นผมเหมือนกันนะครับมา เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับฉีกใบหมี่มา ฉีกนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แต่อย่าไปครึ่งเล็กมากนะครับเพราะว่าเราจะไปคั้นเหมือนคั้นย่านางครับผม ฉีกลงไปนะครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะครับ สาวๆภาคอีสานใช้มาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยปีนะครับร้อยสองร้อยปีสามร้อยปีมีได้นะครับผม ใบหมี่ตัวนี้แหละ ที่คนอีสานสมัยก่อนรู้จักกันดีนะครับแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเพราะว่าคนหันมาใช้แชมพูกันหมดเนาะลืมสูตรโบราณโบราณในการฆ่าเหาในการฆ่ารังแคในการแก้อาการคันต่างๆของหนังศีรษะนะครับแล้วก็บำรุงผมได้เป็นอย่างดีอ่าใบที่สี่นะครับ เพราะว่าใบใหญ่มันนับไปเป็นสองเลย บางพื้นที่ใบเขาไม่ใหญ่นะครับบางพื้นที่ใบจะเล็กๆนิดเดียวเอง หรือถ้าใครอยากได้ปริมาณเยอะก็ใส่เยอะๆก็ได้ครับ ใบหมี่ไม่จำกัด ถ้าเรามีเยอะก็ใส่เยอะได้เลย เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำงานไปด้วย <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ และที่อยู่ข้างๆผมนะครับ เป็นแชมพูสมุนไพรใบหมี่นะครับ เป็นแบรนด์ของเราเอง นี่นะครับผม แบรนด์ My Om Herb นะครับ มีส่วนผสมสมุนไพร สิบสอง ชนิดนะครับ แต่ตัวหลักจะเป็นใบหมี่ ก็ย่อยๆมาก็จะเป็นใบสาบเสือ ใบส้มปล่อยนะครับ แล้วก็มีใบย่านาง ตะไคร้มะกรูดนะครับ แล้วก็อัญชันเนาะ คุณผู้ชม อยู่ในนี้หมดเลย ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะนะครับ ลูกค้าหลายคนชอบมากนะครับผม บอกว่าใช้แล้วไม่รู้สึกแสบนะครับ แต่ถ้าเป็นแชมพูนะครับ ที่เขาใส่สารเคมีเยอะๆ มันจะแสบ แต่ของเราไม่แสบนะครับ ฟองก็อยู่กลางๆ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าฟองน้อยไป ผมก็จะไม่สะอาดนะครับผม แต่ถ้าฟองเยอะไปก็จะทำให้ผมแห้ง ของเราก็จะมีครีมนวดนะครับ กลิ่นอโรมานะครับผม แล้วก็สูตรใหม่ที่เรากำลังจะออกก็เป็นกลิ่นน้ำนมข้าวนะครับ เป็นกลิ่นน้ำซาวข้าว เป็นครีมนวดน้ำซาวข้าวเนาะ นี่นะครับ ใช้คู่กัน ถ้าใครไม่อยากได้ใบหมี่ หรืออยากสั่งใบหมี่สดๆก็สั่งได้ หรือว่าอยากใช้เป็นแชมพูใบหมี่ของเราเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มา มาทำกันต่อนะครับ บางคนขี้เกียจไปหม่าข้าวนะครับ <laughs> ขี้เกียจไปทำน้ำซาวข้าวก็ใช้เป็นแชมพูไปเลยครับ อ่ะ ใบสุดท้ายนะครับ อ่ะ คนอีสานจะเรียกว่าหย่องนะครับ แต่เราก็คือคั้นนะครับผม คั้นใบหมี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำมันมันก็จะออกมานะด้วยนะครับผม เหมือนเราคั้นย่านางกำลังจะแกงหน่อไม้ เหมือนกันเลย คุณผู้ชม นี่เนี่ย คั้นไปคั้นมาน้ำมันมันออกนะครับ น้ำมันออกมา เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มันจะหนืดๆเลย นี่นะครับ ตามใบ จะหนืดๆเลยนะครับ คั้นไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าน้ำซาวข้าวเราจะหนืดนะครับ เนี่ย เหมือนย่านางเลย คั้นแล้วมันเป็นฟอง แต่สีไม่ออกเป็นสีเขียวนะครับ แต่เขาจะมีความกลิ่นแรงกลิ่นออกมาเลย อันดับแรก คั้นไปเลยนะครับ ให้เข้ากัน โอ้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ให้ดูฟอง นี่นะครับ หนืดเลยนะครับเนี่ย หมักผมไว้นะครับ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออก หมักผมหมักหนังศีรษะไว้เลยนะครับ หมักค้างไว้ สูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เนาะ แชมพูของเราเหมือนกันนะครับ ช่วยลดอาการคันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับ คุณผู้ชมดู น้ำซาวข้าวเราเหนียวเลยนะครับ เนี่ยน้ำซาวข้าวเหนียวเลย มาคั้นอีกครับ จนกว่าเราจะพอใจนะ ให้มันเหนียวเหนียวเนืดเนืด ดูคุณผู้ชม ดูน้ำของเขานะครับ อันนี้คือน้ำมันหอมระเหยของใบหมี่นะครับผม เป็นน้ำของใบหมี่เลยนะครับ เดี๋ยวขอดมกลิ่นนะครับ โอ้ยหอมหอม ยิ่งผสมกับน้ำซาวข้าวยิ่งหอม โอเคนะครับ คั้น ตามพอใจเลยนะครับ ก็กะประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ ถ้าใครมือหนักเนาะ ใครมือหนักก็ ห้า นาทีพอ แต่ถ้าใครมือเบานะครับ สิบ นาทีนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหนืดข้นๆแบบนี้ มาที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการหมักนะครับผม คิดซะว่าอยู่ในห้องน้ำนะครับ คิดว่าเราอยู่ในห้องน้ำ หมักได้เลยนะครับ หมักใส่ผมได้เลย เนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าใครหนังศีรษะเป็นรังแคนะครับ ให้หมักจนหนังศีรษะเปียกเลยนะครับ จนหนังหัวเปียกเลย หมักได้เลย แม่ผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ โอเค คุณผู้ชม อ่ะ ถือว่า สิบ นาทีแล้วแล้วกันนะครับ สมมุติเอานะ ก็เอาเป็นว่านะครับ สูตรนี้เอาไปใช้ได้เลย ไม่ห่วงสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ใช้กันมานานแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ใบหมี่ ก็สั่งใบหมี่ได้ หรือว่าใครขี้เกียจเอาไปทำเองนะครับ สั่งเป็นแชมพูเลยนะครับ ใช้เป็นแชมพูกับครีมนวดเลยนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้นะครับผม เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าใครสั่งในคลิปนี้นะครับ ก็โปรโมชั่น สอง ขวดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม สอง ขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีของแถมให้ด้วย ยังไงทักมานะครับผม วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ